เปิดธุรกิจของณเดชน์ช่วยกันสร้างกับพ่อแม่มา 16 ปีที่จังหวัดขอนแก่น เมื่อนึกถึงณเดชน์ คูกิมิยะ แล้วหลายคนคงจะต้องเห็นภาพความกตัญญูต่อครอบครัว ที่คุณแม่แก้วมักจะโพสต์ให้เห็นอยู่เสมอ โดยณเดชน์มักจะเป็นคนที่น่ารักกับครอบครัวตั้งแต่เด็ก แม่แก้วเล่าว่าเมื่อ 16 ปีที่แล้วก็ชอบช่วยเหลือกิจการในบ้านอยู่ตลอด เมื่อได้รับคำชมก็จะกระโดดดีใจ แม่แก้วได้โพสต์ภาพและข้อความเกี่ยวกับเรื่องเล่าเมื่อ 16 ปีที่แล้ว ตอนนั้นณเดชน์ยังอายุประมาณ 11-12 ปี ตอนนั้นครอบครัวทำธุรกิจอพาร์ตเมนต์ และก็เป็นคนที่ชอบช่วยงานในบ้าน โดยมีข้อความระบุว่า 16 ปีที่พ่อแม่ลูกได้มีส่วนร่วมกันสร้างพัดสินอพาร์ตเมนต์ให้เป็นที่พักอยู่ดีสบาย ตอนนั้นลูกก็ยังมีช่วงอายุ 11-12 ปี ช่วยแม่ได้หลายอย่างมาก ดูความเรียบร้อยสวยงาม อันนี้อันนั้น ทำแบบนี้แบบนั้น พิมพ์ข้อความทำสติกเกอร์กับพี่บีท ติดหน้าออฟฟิศ ติดในห้องน้ำ เขียนเอง พิมพ์เอง และเดินติดเองทุกห้องให้แม่ เสร็จแล้วก็วิ่งมาให้แม่ไปดู และแม่ก็ยกนิ้วให้ พร้อมปรบมือเก่งมากครับ แม่ได้ยินเสียงสองหนุ่ม พร้อมกระโดดเย่เย่ ตอนนั้นเราพากันคิดถึงป๊าโยชิโอะด้วย ป๊าก็ดูแลเรื่องไฟทั้งหมด ทุกวันนี้เวลาไปที่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้ ก็คิดถึงป๊าตลอด คิดเห็นภาพปีนต่อไฟ แก้ระบบไฟ ตอนนี้ถึงป๊าจะนอนติดเตียง ก็ยังเล่าทุกเรื่องเกี่ยวกับพัดสินอพาร์ตเมนต์ให้ป๊าฟังเพื่อรับรู้ และย้อนความทรงจำที่ป๊าได้ประทานให้ทุกคนในครอบครัวได้อยู่สุขสบาย รวมถึงคนมาพักที่พัดสินอพาร์ตเมนต์ด้วย ก็อยากให้อยู่ดีสบาย กราบขอบพระคุณผู้อุปการะคุณทุกท่านด้วยหัวใจ และขอส่งกำลังใจให้ทุกท่านได้รับแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยทรัพย์สุขเย็นตลอดกาล และสำคัญขอบคุณลูกแบรี่และลูกบีทมากๆด้วยนะครับ